สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 12 นาฬิกากันสักครู่ค่ะ กองทัพภาคที่ 2 เปิดข้อมูลแฉพฤติกรรมฝ่ายกัมพูชา ที่ละเมิดอนุสัญญาเจนีวา และกฎหมายฝ่าฝืนมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง เพจ Facebook กองทัพภาคที่ 2 เผยแพร่ข้อมูลระบุว่ากัมพูชากำลังละเมิดอนุสัญญาเจนีวาและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือ IHL ใน 3 ประเด็นหลักคือการใช้โบราณสถานปราสาทตาควายเป็นที่ตั้งทางทหารและการนำพลเรือนเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติรบอย่างไม่แยกแยะโดยพบการใช้พลเรือนปฏิบัติหน้าที่ทั้งทางตรงและทางอ้อมตั้งแต่การยิงปืนกลบรรจุเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดในที่ตั้งทางทหารไปจนถึงการประกอบอาหารส่งกำลังบำรุงในพื้นที่สู้รบซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดร้ายแรงตามหลักสากลที่มุ่งคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมและชีวิตพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในภาวะสงครามท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ 33 ให้การต้อนรับกำลังพลวีรบุรุษภูมะเขือซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจแนวหน้าและเดินทางกลับสู่บ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมตั้งแต่การประเมินอาการอย่างละเอียดการดูแลรักษาทางการแพทย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายการดูแลด้านสุขภาพจิตเพื่อให้กำลังพลสามารถกลับมาดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีศักดิ์ศรีการดูแลผู้เสียสละปกป้องอธิปไตยของชาติจึงไม่ใช่เพียงการรักษาบาดแผลหากแต่เป็นการให้กำลังใจและเชิดชูเกียรติตอบแทนความเสียสละตอกย้ำว่ากองทัพบกและประเทศชาติพร้อมยืนเคียงข้างและไม่ทอดทิ้งผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อแผ่นดินไทย
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
หมดเวลาของทันข่าวเวลา 12 นาฬิกาแล้วนะคะพบกันอีกครั้งในเวลา 13 นาฬิกาดิฉันธิดารัตน์ ภัทรนาวิกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ